โอ้ชาวเกาหลีใต้หัวใจไทยครับ ขอกับที่ การกีฬาแห่งประเทศไทย โอเดจาเนโรของบราซิลครับ เปิดโอกาสให้แฟนกีฬาชาวไทยส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาได้
ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่เรดดิ้งประเทศอังกฤษนะครับก่อนที่จะเดินทางไปบราซิลต้องบอกว่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเองเนี่ยมายืนอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับก็แน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีคิวมาต้อนรับฮีโร่ของเราครับทีมเทควันโดทีมชาติไทยครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปคว้ามา1เหรียญเงิน1 เหรียญทองแดงที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลครับซึ่งด้านหลังผมตอนนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศสดๆเลยครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะ
ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่แล้วก็คว้ามาได้ 1 เหรียญเงินกับ1 เหรียญทองแดงถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของสมาคมเทควันโดครับผม ครับจากนี้ลำดับจากนี้นะครับ วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ในห้วงระหว่างการแข่งโอลิมปิกนั้น
ตอนนี้เนี่ยน้องเพิ่งจะเดินทางมา
เป็นวันเกิดของ น้องเทมเทวินอ่านข่าวนะครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่
ออกมาจาก gate ครับเดินทางมาที่
มีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของ
บริเวณประตู 10 ครับโดยบรรยากาศวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ
เค้กวันเกิดมาด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่
มีครอบครัวแล้วก็เครือญาติของเหล่าฮีโร่รวมถึงผู้ใหญ่ของแต่ละจังหวัดเนี่ยมาต้อนรับกันอย่างหนาแน่นครับโดยรวมครับที่เรามองออกไป
นำเค้กวันเกิด นะครับ เพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดแล้วก็ เทนนิสนะฮะ วันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับรวมทั้ง
รอบๆเนี่ยมีอยู่ประมาณ 200 คนครับ นอกจากที่กล่าวไปข้างต้นแล้วเนี่ยผู้ที่มาให้การต้อนรับของทางด้านน้องเทมเทวินเนี่ย
น้องนกพันนภานะครับ 14 กันยายนที่จะถึงนี้ครับว่าเดี๋ยวเราเฉลิมฉลองวันเกิด
มีนอกจากครอบครัวแล้วก็มีนายชาญพวงเพชร
ร่วมกันไปเลยนะครับในพิธีการต้อนรับนะครับก่อนที่จะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
มีการต้อนรับอย่างเป็นทางการในช่วงต่อไปครับ
แล้วก็น้องๆจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตพร้อมด้วยนักศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เอาละครับขอ เชิญนักกีฬาทั้ง 3ท่านนะครับขยับขึ้นมาด้านหน้านิดหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเป่าเค้กแล้วก็ร้องเพลงวันเกิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเฉลิมฉลองให้กับนักกีฬาของเราที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
รวมถึงยังมีทีมเทควันโดจากปทุมธานีแล้วก็ ที่มาเนี่ยมีกองยาวนำมาเลยครับของโรงเรียนสามโคก ส่วนทางด้านฝั่งของน้องเทนนิสครับมีนายก่อเกียรติอินทรักษ์
แล้วก็สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับนักกีฬาชาวไทยครับ
นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายรัชชูไล่เข่งครับคุณน้าของน้องเทนนิสเองครับ
โอเคครับเดี๋ยวร้องวันเกิดพร้อมๆกันเลยนะครับ
ซึ่งทางครอบครัวของน้องทั้งสองเนี่ยก็ได้ไปต้อนรับ
Happy birthday to you.
นักกีฬาข้างในเนี่ย
Happy birthday to you.
ในบริเวณประตู ทางออกของเครื่องครับ ซึ่ง
Happy birthday, happy birthday,
เข้าไปเนี่ยมีทั้งคุณ พ่อคุณแม่ แล้วก็เนี่ยครับล่าสุดเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็มี การเป่าเค้กฉลองวันเกิดให้กับน้องเทมด้วย
birthday to you. Happy birthday to you.
นี่ครับมีการเซอร์ไพรส์กัน
อีกรอบ Happy birthday to you.
ชนิดที่ว่าเหนือความคาด หมายครับ ผู้ชมลองดูไปรอบๆนะครับ
Happy birthday, happy birthday,
ต้องบอกว่า สื่อมวลชนเนี่ยมากันแทบจะทุกช่องเลยครับ แน่นขนาดที่สนามบินสุวรรณภูมิเหลือเกิน
Happy birthday to you.
โดยน้องเทมเนี่ยมา โดยน้องเทมแล้วก็น้องเทนนิสเนี่ยมาถึงตั้งแต่เวลา 5:45 น.ครับแล้วก็ออกมาที่บริเวณประตูทางออกในประมาณ 7 นาฬิกาครับ
ครับผมเอาละครับนี่ก็คือในส่วนของ
ลองดูบรรยากาศสดๆกันไหมนะครับ
ไฮไลท์ของพิธีการต้อนรับในวันนี้นะครับส่วน
นี่ครับ
พิธีการต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับในลำดับถัดไปนะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่จากการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยครับ
ครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะเดินทางไปหาคุณตันที่
ครับผมช่วงนี้ผมขออนุญาตมอบหน้าที่ต่อให้กับคุณออมครับ
บริเวณห้างสรรพสินค้าเอสพลานาดครับก็ทางทีมงานของเราเนี่ยก็จะเกาะติดสถานการณ์แล้วก็รายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมทราบอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณพัชราออเตอร์นะคะผู้สื่อข่าวกีฬาอาวุโสสำนักข่าวไทยประเทศไทยจะปรบมือให้ด้วยนะคะ
รัชณัฐรัตนสุภาพันธ์
ขอบคุณคร
ขั
บ
ถ่ายภาพเศรษฐวัฒน์ไหลเพิ่มพูน
อบคุณมากเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้ช่วงนี้นะคะขอเข้าสู่ช่วงของการ
รายงานจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ